สวัสดีครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับผม กับช่อง YouTube ลุงลิงลม Model นะครับวันนี้ก็จะพามาดู เจ้าเขียวออนิวนะครับ เจ้าเขียวออนิว คันนี้เลยนะครับผมเป็นรถ ตามท้องตลาดทั่วไปครับผมเป็น รถดัมตามท้องตลาดทั่วไปเลยซึ่งเดี๋ยวผมพามาดู เป็นรถแบบนี้นะครับรถแบบนี้ เอามาแค่ทำสีกระบะใหม่นะครับทำสีกระบะใหม่ เนี่ยครับ กระบะเดียวกันเลยครับใช้งานทนๆนะครับใครที่เอาไปใช้งานหรือว่าเอาไปให้ลูกให้หลานเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับเจ้าตัวนี้แล้วเราก็จะมี หัวหัวเดิมแบบนี้ให้ไปด้วยนะครับแถมให้ไปด้วยถ้าใครต้องการนะครับ นี่นะครับผมรถตลาดทั่วไปเลยคันละ ร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งตีกลมๆไปเลยประมาณร้อยหนึ่งครับผมใครที่อยากได้นะครับจัดเลย จัดมาสามารถเอามาแต่งเอามาดัดแปลงเองได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียดใส่กระจกนะครับใส่กระจกข้างหน้าแล้วก็ พวก กระบอกน้ำนะครับกระบอกน้ำไฮดรอลิกพวกเนี้ยยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็พวกถังน้ำมันพวกแบตแล้วก็ไฟท้ายนะครับผมก็จะจัดไม่เยอะครับคันนี้ เพื่อที่จะให้ประหยัดงบลงมานะครับผมคันนี้อยู่ที่ประมาณ ยังตั้งราคาไม่ได้นะครับแต่ว่าใครที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับหัวตัวนี้เราสามารถยกเปลี่ยนได้เลยนะครับผมจะมีตัวยึดนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อหัวแยกได้ด้วยนะครับหัวโดยเฉพาะหัวตัวนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครต้องการก็สกิดมาได้นะครับสั่งให้ทำสีได้ครับผมทำสีได้ตามใจชอบเลยแต่ว่าจะบวกเพิ่มค่าสีไปอีกประมาณร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าบางที สีมันผมไม่ได้มีอยู่ในสต็อกมันก็ต้องไปซื้อนะครับก็จะแพงหน่อยนะครับสีพวกนี้เป็นสีซามูไรครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าจะต้องการเป็นหัว อีซูซุสองหนึ่งศูนย์ก็มีนะครับเนี่ย ใส่ทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลย สามารถเลือกหัวได้ครับผมแต่ละหัวอาจจะ ถูกหรือว่าแพงกว่ากันนิดหน่อยครับผมไม่เยอะ นี่นะครับผมเดี๋ยวให้ดู รายละเอียด ของรถอีกรอบคันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ สเกลนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับผม เทียบเท่า อาจจะไม่ตรงสเกลมากแต่ว่าผิดเพี้ยนไปแค่นิดหน่อยครับผมเป็นรถตลาดเนาะที่ทุกคนหาเอามาจัดกันได้เลย ทุกคนอาจจะ นี่นะครับอาจจะแบบไปซื้อรถแบบนี้มาแล้วก็สั่งแค่หัวก็ได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดนะครับ หัวตัวนี้ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทซึ่งตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังใส่กระจกอีก ใส่กระจกข้างแล้วก็กระจกนี่นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะเป็นกระจกมืดสีดำนะครับ รวมส่งให้เลยห้าร้อยห้าสิบนะครับ จะเป็นตัวนี้หรือว่าจะต้องการเป็นรุ่นอื่นนะครับ ที่ ไม่ใช่ หัวยี่ห้อนี้ไม่ใช่หัวรุ่นนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็มีนะครับ มีหลายรุ่นเลย อันนี้จะเป็นเดก้านะครับผมอันนี้จะเป็น สามสองศูนย์แล้วก็อันนี้เป็นฮีโน่ห้าร้อยอันนี้สองหนึ่งศูนย์นะครับ ต้องการหัวรุ่นไหนนะครับ บอกได้นะครับ ผมก็ ทำให้ได้ทุกหัวนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็สกิดเข้ามาทาง Facebook นะครับ ลิงลมวงเวียนศิลป์นะครับผมเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็ ทางช่อง YouTube นี่ก็ใครอยาก แสดงความเห็นอะไรนะครับ ผมก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ อยากให้ทำรถแบบไหนก็ บอกได้นะครับ ผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนโอ้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ